ชมนะครับไปที่เมืองแกรนด์บรองรัฐมิชิแกนนะครับเมื่อวานนี้ 28 กันยายนนั้นคนร้ายขับรถพุ่งชนกำแพงโบสถ์ของศาสนจักรของพระเยซูคริสต์แห่งวิสุทธิชนนะครับก่อนใช้ปืนไรเฟิลกราดยิงภายในโบสถ์ในขณะนั้นกำลังมีการประกอบพิธีทางศาสนาและมีผู้เข้าร่วมกว่า100 คนตามด้วยการจุดไฟเผาครับคุณผู้ชมนี่ฮะ
โอ้โห
นี่คือเกิดไฟไหม้แบบนี้มือปืนเสียชีวิตหลังยิงต่อสู้กับตำรวจนะครับต่อมาพนักงานสอบสวนเปิดเผยว่าคนร้ายชื่อโทมัสจาคอบแซนฟอร์ดอายุ 40 ปีเป็นชาวเมืองเบอร์ตันที่อยู่ใกล้เคียงกันแต่ไม่ทราบเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ นิวยอร์กโพสต์สื่อสหรัฐรายงานว่ามือปืนนั้นเป็นทหารผ่านศึกอิรักนะครับช่วงปี 2547 ถึง 2551 สังกัดนาวิกโยธินสหรัฐคนร้ายใช้รถกระบะเป็นยานพาหนะมีภาพที่แสดงให้เห็นว่ารถกระบะคันดังกล่าวติดอยู่ที่กำแพงอิฐด้านหน้าโบสถ์มีธงชาติอเมริกันขนาดใหญ่2ผืนติดอยู่ที่กระบะหลังเมืองที่เกิดเหตุห่างจากเมืองแลนซิงเมืองหลวงของรัฐมิชิแกนประมาณ 96 กิโลเมตร วิลเลียมเรนเย่หัวหน้าตำรวจแกรนด์บรองบอกว่าคนร้ายยิงต่อสู้ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตในลานจอดรถราว 8 นาทีหลังได้รับแจ้งเหตุมีเหยื่อบาดเจ็บจากกระสุนปืน 10 คนด้วยกันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในจำนวนนี้ 2 คนเสียชีวิตในเวลาต่อมามีคนหนึ่งอาการสาหัสที่เหลือ 7 คนอาการทรงตัวเจ้าหน้าที่เชื่อว่ามือปืนจุดไฟเผาโบสถ์โดยเจตนาให้ไฟไหม้ ลามทำลายโครงสร้างโบสถ์เกือบทั้งหมดเจ้าหน้าที่ดับไฟได้แล้วและเชื่อว่าจะพบเหยื่อเพิ่มเติมทันทีที่สามารถเข้าไปในโบสถ์นะครับการวางเพลิงด้วยวิธีใดยังไม่ยืนยันแต่แหล่งข่าวพบระเบิดแสวงเครื่องจำนวนหนึ่งภายในบริเวณโบสถ์ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญนั้นกำลังตรวจสอบด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐโพสต์ทรูธโซเชียลนะครับว่าเหตุยิงโบสถ์ในมิชิแกนเลวร้ายอย่างยิ่งดูเหมือนเป็นการโจมตีครั้งที่พุ่งเป้าคริสเตียนในสหรัฐอเมริกาและเป็นส่วนหนึ่งของการแพร่ระบาดความรุนแรงที่จะต้องยุติลงเดี๋ยวนี้การโจมตีโบสถ์คริสต์นิกายมอร์มอนในมิชิแกนนับเป็นอีกเหตุการณ์รุนแรงจากอาวุธปืนในช่วงไม่กี่สัปดาห์รวมถึงการลอบยิงสังหารชาลีเคิร์กนักเคลื่อนไหวขวาจัดพันธมิตรของทรัมป์ที่รัฐยูทาห์เหตุยิงศูนย์สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในรัฐเท็กซัสและเหตุกราดยิงโบสถ์คริสต์กับโรงเรียนในมินนิโซตาเป็นเหตุให้เด็กเสียชีวิต2รายขณะประกอบพิธีมิสซาและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหลายคนครับ
ไปดูที่เปรูครับคนหนุ่มสาวกลุ่มเจนซีนั้นได้ออกมาชุมนุมครั้งใหม่เป็นการต่อต้านประธานาธิบดีดีน่าโบโรเต้นะครับสืบเนื่องจากความไม่พอใจเรื่องของการปฏิรูประบบบำนาญรวมไปถึงปัญหาคอร์รัปชันความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจและการใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ประท้วงตั้งแต่ปี 2022 นะครับจนทำให้คะแนนนิยมของผู้นำประเทศนั้นตกต่ำถึงขีดสุดกลุ่มเยาวชนและก็คนรุ่นใหม่ของเปรูครับรวมตัวกันประท้วงต่อต้านประธานาธิบดีดีน่าโบโรเต้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพียง1สัปดาห์หลังจากที่การเดินขบวนในเมืองหลวงกรุงริมานำไปสู่การปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้มีทั้งตำรวจผู้ประท้วงและก็นักข่าวได้รับบาดเจ็บกว่า10รายนะครับ การประท้วงปะทุเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาครับจากการปฏิรูประบบบำนาญที่กำหนดให้ชาวเปรูทุกคนที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีต้องเข้าร่วมกองทุนบำนาญแต่แรงขับเคลื่อนที่แท้จริงเนี่ยมาจากความไม่พอใจที่มีต่อประธานาธิบดีโบโรเต้และรัฐสภาที่สะสมมาเป็นเวลานาน ศาสตราจารย์โจมารีเบิร์ตผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเปรูจากมหาวิทยาลัยพรินสตันนะครับ ได้มีการระบุว่าความไม่พอใจในเปรูอยู่ในระดับต่ำ และ คุกรุ่นเนี่ยมานานแล้วโดยมีเชื้อเพลิงเนี่ยมาจากเรื่องอื้อฉาวด้านคอร์รัปชันความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นและความโกรธแค้นต่อการขาดความรับผิดชอบกรณีผู้ประท้วงหลายสิบคนเนี่ยที่ถูกสังหารโดยกองกำลังความมั่นคงในช่วงที่โบโรเต้เข้ารับตำแหน่งเมื่อปี 2022 รายงานของเดือนกรกฎาคมนะครับจากสถาบันศึกษาในเปรูชี้ว่า คะแนนนิยมของประธานาธิบดีโบโรเต้นั้นอยู่ที่เพียง 2.5% ในขณะที่รัฐสภานะครับอยู่ที่ 3% เท่านั้นนอกจากความไม่สงบในกรุงลิมาแล้วการประท้วงยังได้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเหมืองแร่ซึ่งเปรูเนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่อันดับ 3 ของโลกนะครับ ซึ่งการประท้วงของกลุ่มเจนซีเนี่ยในเปรูก็สะท้อนถึงการเดินขบวนของเยาวชนที่เคยเกิดขึ้นในอินโดนีเซียและเนปาลด้วยโดยมีสัญลักษณ์ร่วมกันคือหัวกะโหลกครับสวมหมวกฟางซึ่งเป็นสัญลักษณ์จากมังงะญี่ปุ่นก็คือเรื่องวันพีช ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดล่าสมบัติซึ่งหนึ่งในผู้ประท้วงเนี่ยบอกว่าตัวละครหลักอย่างลูฟี่เนี่ยเดินทางไปยังเมืองต่างๆเพื่อปลดปล่อยผู้คนจากผู้ปกครองที่กดขี่และฉ้อฉล ซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงสถานการณ์ในหลายประเทศรวมถึงเปรูในขณะนี้ด้วย
ครับคือเขาประท้วงกันมาตั้งแต่วันที่ 22 นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่จบพอช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยก็จะรุนแรงขึ้นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะเกิดการปะทะกันระหว่างผู้ประท้วงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เลือดกันไปนะครับคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่ประเทศจีนกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
28 กันยายน 2568 นั้นมีการรายงานข่าวว่าถังเหรินเจี้ยนนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและกิจการชนบทของจีนนั้นถูกศาลประชาชนกลางเมืองฉางชุนในมณฑลจี้หลินตัดสินลงโทษประหารชีวิตนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าให้รอลงอาญาเป็นเวลา 2 ปีในคดีรับสินบนโดยระบุว่า เขารับสารภาพความผิดหมดแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางด้านถังเหรินเจี้ยนนั้นเนี่ยได้รับเงินสินบนเป็นเงินสดและทรัพย์สินมูลค่า268 ล้านหยวนตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,200 ล้านบาทระหว่างการดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2567 นะครับพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้ขับไล่นายถังออกจากพรรคเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2567 หรือว่าราว 6 เดือนหลังจากที่ถูกสำนักงานต่อต้านทุจริตนำตัวไปสอบสวนและถูกปลดออกจากตำแหน่ง ข่าวระบุว่าการสอบสวนนายถังนั้น นับว่ารวดเร็วผิดปกติและเกิดขึ้นจากการสอบสวนที่คล้ายคลึงกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างลี่ชางฟู่และเว่ยเฟิ่งเหอ ผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมคนก่อนหน้านั้นทั้งนี้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เริ่มการกวาดล้างครั้งใหญ่ในหน่วยงานความมั่นคงภายในประเทศของจีนตั้งแต่ปี 2563 มุ่งหวังให้ตำรวจอัยการและผู้พิพากษาจงรักภักดีอย่างที่สุดบริสุทธิ์อย่างที่สุดและน่าเชื่อถือมากที่สุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานั้นสีจิ้นผิงออกมากล่าวย้ำว่าการทุจริตกำลังเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนและยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ นี่ตัดสิน
ครับ
1,200 ล้านตัดสินประหารชีวิตนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเจ้าตัวสารภาพรอลงอาญา2 ปีครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะครับสำนักข่าวกลางเกาหลีได้รายงานว่าคิมจองอึนนั้นได้มีการพบปะกับคณะนักวิทยาศาสตร์แล้วก็ช่างเทคนิคสาขานิวเคลียร์นะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะเป็นประธานการประชุมปรึกษาหารือครั้งสำคัญเกี่ยวกับการผลิตวัสดุนิวเคลียร์และอาวุธนิวเคลียร์นะครับซึ่งคิมจองอึนนั้นได้มีการฟังรายงานการดำเนินแผนเพิ่มขีดความสามารถของแหล่งผลิตวัสดุนิวเคลียร์สำหรับปี 68 พร้อมทั้งเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานและกิจกรรมการผลิตล่าสุดของสถาบันอาวุธนิวเคลียร์รวมถึงรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับแผนงานในปี 2569 ด้วยแล้วก็แนวโน้มการพัฒนาสาขาการผลิตวัสดุนิวเคลียร์ สำนักข่าวกลางเกาหลีนะครับยังรายงานด้วยโดยอ้างคำกล่าวของคิมบอกว่าระบุถึงการป้องปรามที่ทรงพลังหรือว่าหลักการทำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงด้วยนะครับเป็นการทำด้วยกำลังอำนาจที่มีพลังนิวเคลียร์เป็นแกนหลัก ยังคงเป็นจุดยืนที่ไม่เปลี่ยนแปลงของเกาหลีเหนือขณะที่การเร่งเตรียมพร้อมมาตรการป้องกันด้านนิวเคลียร์นะครับก็เป็นภารกิจที่มีความสำคัญสูงสุดหากพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงของประเทศนอกจากนี้คิมย้ำถึงความสำคัญของการเสริมสร้างและยกระดับคลังอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมทั้งให้คำมั่นว่าเกาหลีเหนือให้ความสำคัญสูงสุดกับการจัดหาและสนับสนุนทุกความเป็นไปได้และเงื่อนไขต่างๆให้แก่สาขาเทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ครับ ในขณะที่มีการรายงานข่าวว่าชเวฮอนซอนฮุยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนือนั้นก็เดินทางไปพบกับหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนพร้อมส่งสารจากคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศบอกว่าไม่เปลี่ยนแปลงและจะพัฒนาไปเพื่อตอบสนองต่อความจำเป็นในช่วงเวลานั้นๆทางด้านชเวนั้นกล่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและผู้นำคิมได้กำหนดทิศทางและหลักการพื้นฐานสำหรับความสัมพันธ์ทวิภาคีไว้ตอนพบกันครั้งล่าสุด เมื่อตอนต้นเดือนกันยายนสอดคล้องกับความจำเป็นในกิจการโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงทางด้านหวังอี้นั้นกล่าวกับทางด้านชเวนะครับบอกว่าสองประเทศควรกระชับการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและเพิ่มความร่วมมือเพื่อให้ภูมิภาคมีสันติภาพและเสถียรภาพ สำนักข่าวต่างประเทศนั้นรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับบอกว่ารัฐมนตรีทั้งสองคนหารือกันเชิงลึกเรื่องกิจการภายในประเทศและต่างประเทศมีข้อตกลงอันสมบูรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องต่างๆบอกว่าเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาคิมจองอึนกับสีจิ้นผิงก็พบกันที่กรุงปักกิ่งและแจ้งกับสีจิ้นผิงว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือนั้นจะสนับสนุนจีนปกป้องอธิปไตยการพบกันของทั้งสองรัฐมนตรีเกิดขึ้นก่อนที่สีจิ้นผิงนั้นจะเดินทางเยือนเกาหลีใต้ตามที่คาดกันเอาไว้ก็คือระหว่างวันที่ 31 ตุลาคมถึง 1 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็บอกว่าในการที่จะเจอกันที่เกาหลีใต้นั้นเนี่ยในวันดังกล่าวนั้นโดนัลด์ทรัมป์ก็จะมาด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันอย่างเป็นทางการ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตาม50 ปีสัมพันธ์ไทยจีนครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ